น้องที่กำลังสอบตำรวจหยุดดูโจทย์ข้อยอดฮิตตรงนี้นิดนึงโดยปกติแล้วข้อนี้ถือเป็นข้อแจกแต้มเนอะและแน่นอนเมื่อเราเจอข้อแจกแต้มลูกศิษย์ของพี่บัสต้องเก็บแต้มได้ง่ายๆครับน้องเรื่องนี้กติกาง่ายๆเรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับคำขึ้นต้นและคำลงท้ายอ่านโจทย์พร้อมพี่บัสนิดหนึ่งครับเขาบอกว่าคำขึ้นต้นและคำลงท้ายที่เราจะใช้เนี่ยจะใช้เป็นคำอะไรดีในกรณีที่เขียนถึงประธานองคมนตรีโจทย์แบบนี้เขาจะให้ชื่อคนมาหรือว่าเป็นตำแหน่งมาถูกต้องไหมครับและเราก็มีหน้าที่ในการมองว่าเฮ้ยไอ้ข้อแบบนี้เนี่ยมันควรจะต้องใช้คำว่าเรียนหรือคำว่ากราบเรียนกติกาง่ายๆมองแบบนี้ครับโดยปกติแล้วมันจะมีการจับคู่ทั้งคำขึ้นต้นและคำลงท้ายเอากลุ่มแรกก่อนกลุ่มแรกเนี่ยคือสำหรับ VIP เราจะมีการขึ้นต้นคำว่ากราบเรียนและลงท้ายคือคำว่าขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งอันนี้คือท่าที่1ที่จะเกิดขึ้นถัดมาท่าที่2คำน้องคือขึ้นต้นด้วยคำว่าเรียนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคำลงท้ายด้วยคำว่าขอแสดงความนับถือ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีเพียงแค่2ท่าเท่านั้นแค่นั้นเองส่วนเบอร์2กับเบอร์3เนี่ยแบบเนี้ยเขียนไม่ถูกต้องน้องก็ไม่ต้องมายุ่งโอเคไหมครับและคราวนี้น้องก็จะถามพี่บัสต่อว่าพี่บัสแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไอเนี่ยเบอร์1ไอนี่เบอร์2แน่ๆกติกาเป็นอย่างนี้ครับตามพี่บัสมานี่เวลาเราเจอท่าประมาณแบบนี้แนะนำเนอะใครที่กำลังจะเตรียมสอบตำรวจรอบนี้เนี่ยอย่าลืม save อย่าลืมแชร์เก็บไว้เรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญแก๊งนี้เนี่ยพี่บัสจะเรียกว่าแก๊ง VIP แล้วกันมีทั้งหมดอยู่15ตำแหน่งเพื่อให้เราได้จำได้ง่ายโอเคไหมครับคราวนี้15ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยหากน้องสังเกตดีๆวิธีการสังเกตถ้าน้องไม่อยากท่องจำส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับน้องเป็นแก๊งประธานเห็นป่ะ มีขึ้นต้นด้วยประธานทั้งนั้นดังนั้นหากน้องจะลองแบบพี่บัสขอจำเทคนิคง่ายๆขั้นแรกดูก่อนขึ้นต้นด้วยประธานไหมและแน่นอนนี่ประธานทางฝ่ายบริหารทางการเมืองของเราคือนายกรัฐมนตรีครับนี่ก็จะมีนายกและก็จะมีบางตำแหน่งประปรายที่อาจจะต้องดูเพิ่มนะครับเพราะไม่ได้ขึ้นด้วยคำว่าประธานยกตัวอย่างเช่นผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับอัยการสูงสุดรัฐบุรุษแบบนี้เป็นต้นบวกอีก3ตำแหน่งเมื่อน้องทบทวนแบบนี้พอเห็นภาพคร่าวๆเวลาเราเจอข้อสอบจริงเราจะไม่ตกใจและเราจะเห็นภาพโอเคไหมครับมาคราวนี้ลองกลับมาที่ตัวข้อสอบนิดนึงคราวนี้ตำแหน่งที่เราพูดถึงคืออะไรครับน้องประธานองคมนตรีเห็นไหม เมื่อเจอประธานแบบนี้แก๊งประธานเราต้องใช้เป็นกลุ่ม VIP คือขึ้นต้นด้วยคำว่ากราบเรียนและลงท้ายด้วยคำว่าขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งข้อนี้เราเลยตอบข้อ1ครับน้องเรียบร้อยอ่ะขออีกหนึ่งข้อแบบไวๆนี่คราวนี้กลายเป็นผบ.ตร.โอ้โหตรงนี้ข้อสอบเก่าเลยนะอย่าลืม save อย่าลืมแชร์เก็บไว้ผบ.ตร.ถือว่าเป็นกลุ่ม VIP ที่เราพูดคุยกันไหมครับคำตอบคือไม่มีถูกต้องไหมเพราะว่าผบ.ตร.ไม่ได้อยู่ในแก๊งประธานนายกก็ไม่ใช่อีก3ตำแหน่งที่เราเพิ่งพูดถึงก็ไม่มีดังนั้นผบ.ตร.น้องจำไว้ครับเราจะถือว่าอยู่กลุ่มธรรมดาดังนั้นจะต้องขึ้นต้นด้วยเรียนและลงท้ายด้วยคำว่าขอแสดงความนับถือข้อนี้เราเลยตอบข้อ3ครับน้องเรียบร้อยง่ายไหมง่ายมากๆดังนั้นน้องจะสังเกตว่าคนที่สอบติดตำรวจจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เก่งไปมากกว่าเราหรอกเพียงแค่เราเตรียมตัวให้ถูกต้องรู้เทคนิครู้ประเด็นต่างๆและที่สำคัญคืออย่าลืมทบทวนอย่างสม่ำเสมอดังนั้นเจอพี่บัสแล้วกติกาเหมือนเดิมครับน้องพี่บัสจะทำการทิ้งโจทย์อีกหนึ่งข้อไว้ที่คอมเมนต์ว่าถ้าเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้เราจะตอบอะไรเดี๋ยวพี่บัสจะเฉลยให้เป็นรายบุคคลครับและใครที่อยากสอบติดตำรวจในรอบเดียวไม่อยากจะปล่อยโอกาสครั้งนี้ให้พลาดอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตามไว้ที่เพจพี่บัสกูรูอะคาเดมี่ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใคร และเจอกันที่เทคนิคหน้าสำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อน สวัสดีครับ